I know I wanna, could you be the one?
สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะนำพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมที่ดินติดคลองนะฮะ ที่ดินเนื้อที่231ตารางวานะอยู่ในซอยด้านหน้าเรานะติดคลองนราภิรมย์นะครับ จริงๆที่ดินแปลงนี้ผมเคยมารีวิวไว้เมื่อสัก3เดือนที่แล้วนะครับวันนี้มาถือว่ามาอัปเดตแล้วกันนะครับเพราะว่ามีการปรับราคาลงมาอีกนะครับข่าวดีคือราคาปรับลงมานะครับ3เดือนที่แล้วตั้งขายที่3.2 ล้านนะครับ ตอนนี้ราคาพิเศษนะปรับราคาลงมาเหลือเพียงแค่2,900,000 บาทครับจุดสังเกตตรงปากซอยนะจะมีป้ายอยู่ตรงเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับ ถนนด้านหน้านี่เป็นถนนเส้นศาลายาบางภาษีนะครับหรือว่าถนนเส้น3004นะครับไปศาลายาได้นะครับทุกท่าน ส่วนฝั่งตรงข้ามฝั่งที่รถกำลังวิ่งไปนี่สามารถไปออกเส้น346เส้นปทุมบางเลนได้นะครับ เป็นเส้นเชื่อมต่อนะครับทุกท่าน ส่วนที่ดินของเราจะต้องเข้าไปในซอยนี้ ประมาณ150เมตร ซอยเข้าออกนี้โอนสิทธิ์เป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน ซอยค่อนข้างจะกว้างนะครับกว้างประมาณ8เมตรได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแนวขอบเขตของซอยนะมีหลักเสาปูนด้านซ้ายมือเนี่ยเสาต้นนี้ฮะ ถนนซอยกว้าง8เมตร มีเสาด้านขวา มีแนวขอบเขตของที่ดินซ้ายขวานะเป็นขอบเขตของซอยฮะ เข้าไปด้านใน150เมตรนะฮะ ที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือ ครับผมนี่คือด้านหน้าของที่ดินแปลงที่ขายนะครับเนื้อที่231ตารางวานะครับด้านหน้าจะกว้างประมาณ25เมตรลึก37เมตรนะครับเพื่อน ส่วนฝั่งด้านนี้คือปากซอยที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะฮะมาถึงที่ก็อยู่ที่150เมตร จุดสังเกตก็คือก่อนจะถึงที่ดินเราจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับตรงรถจอด2คันนะเนี่ยบ้านหลังนี้เลยฮะ มีกำแพงล้อมรอบเนี่ยของเราก็คือติดกับบ้านหลังนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อสร้างบ้านนะครับโดยเฉพาะบ้านติดคลองติดน้ำผมว่าแปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับถ้าหันหน้าเข้าที่ดินด้านขวาจะเป็นคลองนราภิรมย์นะฮะฝั่งโน้นนะฮะมีที่งอกอยู่ประมาณร่วมๆ20 เมตรนะครับฝั่งตรงข้ามของที่ดินเราก็จะเป็นที่ดินเปล่าแปลงนี้ เข้าออกซอยก็แค่150 เมตรนะมีเพื่อนบ้านในซอย อยู่3หลังนะฮะ ออกปากซอยไปเลี้ยวซ้ายไปประมาณ300 เมตรก็เจอทั้งเซเว่นแล้วเจอทั้งตลาดนะทุกท่านส่วนสถานที่ใกล้เคียงโซนนี้นะก็จะมีวัดมะเกลือนะครับ 1.2 กม.นะครับ สำนักงานเทศบาลคลองโยง 1.4 กม.นะครับที่ทำการอบต.หนองเพลางาย 3 กม.นะครับ ไปมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาวิทยาเขตศาลายาก็อยู่ที่ 3.7 กม.ไปมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา 12 กม.เซ็นทรัลศาลายา 14 กม.หรือท่านที่มาจากทางเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตตรงบางใหญ่นะก็ 16 กม.นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นรอยต่อของ2จังหวัดนะครับนครปฐมแล้วก็จังหวัดนนทบุรีนะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็มาชน ที่ด้านหลังที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์นี่เลยฮะ เขาจะถมสูงกว่าเราประมาณสัก50 เซน ส่วนขอบเขตของที่ดินเราก็ตามกำแพงบ้านด้านข้างนี่เลยฮะ สำหรับท่านที่อยู่ย่านพุทธมณฑลนะครับศาลายาไทรน้อยบางใหญ่บางบัวทองหรือว่าตัวเมืองนนทบุรีเนี่ย แปลงนี้สามารถทำไปเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าสร้างบ้านได้เลยนะครับทุกท่าน ส่วนท่านที่อยู่ในกรุงเทพชั้นในนะแปลงนี้น่าจะเหมาะในการ ทำเป็นบ้านสวนนะเป็นบ้านพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะเพื่อมาพักผ่อนมาสูดโอโซนนะมาอยู่กับธรรมชาตินะเพราะว่าที่ดินติดคลองเลยนะครับเงียบสงบนะครับบรรยากาศดีอากาศดีนะทุกท่าน มีป้ายผมติดไว้ด้านหน้านี่ชัดเจนนะครับ ส่วนระบบน้ำประปามีท่อเมนเข้ามาถึงด้านข้างของที่แล้วนะฮะ ประปาก็เข้ามาถึงที่ส่วนไฟฟ้าก็มีเสาไฟอยู่ด้านหน้าของที่นะเสาต้นนี้ ไฟฟ้าประปามีครบครับส่วนด้านข้างฝั่งนี้จะเป็นที่งอกของคลองนะฮะ ที่งอกคลองนราภิรมย์ก็ประมาณสัก20 เมตรนะแนวของที่งอกตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้คือติดคลองนราภิรมย์นะปัจจุบัน ผักตบชวายึดคลองไว้หมดแล้ว ปกติน้ำจะใสมากนะครับแต่มารอบนี้ผักตบชวาขึ้นแน่นเลยนะฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นก็มีชุมชนคนอยู่อาศัยนะ มีเพื่อนบ้านทั้งสองฝั่งนะครับท่าน ท่านใดสนใจลองโทรมาสอบถามเลยเพิ่มเติมได้ที่ 081 นะครับ 2688747 นะ Line idpp.lucky แล้วก็เลข 1 หรือท่านจะเข้าไปเยี่ยมชมช่องขุนศรีขายที่ดินนะครับก็จะมีที่ดินอีกหลายแปลง ให้ทุกท่านได้เลือกชมช็อปได้อย่างจุใจครับผมวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ